ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເລີຍນະຄະ ມາພົບມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວກັບສາວນ້ອຍ Channel ຄ່ະ. ມາພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມີເລື່ອງລາວມານຳສະເໜີຄືເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ. ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຈະມາพูดถึงเรื่องของนักเรียนนักศึกษาใน สปป.ลาว นะคะเนาะ ນະພີ່ນ້ອງ ທາງລັດຖະບານລາວນະຄະເນາະ รถโรงพยาบาลผ่านค่ะ ທາງລັດຖະບານລາວນະຄະ ໄດ້ມີການແຈ້ງການອອກມາໃຫ້ນັກຮຽນນັກສຶກສາທີ່ຈົບ ມ.7 ນະຄະ ໄດ້ເຂົ້າຮັບການສຶກສາຕໍ່ນະຄະເນາະ. ລັດຖະບານກໍໄດ້ມີການຂະຫຍາຍເວລານະຄະ ເພື່ອວາງແຜນຍືດເວລາ ຫຼືວ່າຂະຫຍາຍເວລາອອກໄປເນາະ ເພື່ອໃຫ້ນັກຮຽນນັກສຶກສາໄດ້ເຂົ້າມາລົງທະບຽນຮຽນຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບໃບແຈ້ງການນະພີ່ນ້ອງ ດຽວສາວນ້ອຍຈະອ່ານໃຫ້ຟັງແບບຄ່າວໆ ແບບເປັນຫຍໍ້ໆ ກໍແລ້ວກັນເນາະ ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ขออนุญาตอ่านนะคะ ເພິ່ນບອກວ່ານະຄະ ເພື່ອຈັດຕັ້ງປະຕິບັດແຜນແບ່ງປັນຊັບຊ້ອນນັກຮຽນ ພະນັກງານເຂົ້າຮຽນຕໍ່ ແລະ ປະຕິບັດການສອບເສັງນັກຮຽນສຶກສາເຂົ້າສຶກສາຕໍ່ທີ່ມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ ລະບົບບໍ່ໄດ້ຈ່າຍຄ່າຮຽນນະຄະ ไม่ได้รับทุนแบ่งปันเนาะ ในวงเล็บ และระบบຈ່າຍຄ່າຮຽນເປັນໄປຕາມທີ່ກະຊວງສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາກຳນົດໃຫ້ນະຄະເນາະ. ອະທິການບໍດີມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດ ຂໍຖືເປັນກຽດຢ່າງສູງ ແຈ້ງມາຍັງບັນດາທ່ານປົກຄອງ ແລະ ນັກຮຽນທີ່ຜ່ານການສອບເສັງໄດ້ເຂົ້າຮຽນ ມຊ ຊາບວ່າ ການລົງທະບຽນຮັບນັກສຶກສາໃໝ່ ແລະ ຮຽນມະຫາວິທະຍາໄລແຫ່ງຊາດໃນສົກສຶກສາປີ 2024 ถึง 2025 นะคะ สำหรับนักศึกษาที่สอบเสังได้นะคะ ระบบจะจ่ายค่าเรียนและได้รับทุนแบ่งปันเพื่อเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแห่งชาติ ที่มีรายชื่อในข้อตกลงฉบับเลขที่ 3474/มซ ลงวันที่ 12 กันยา ปี 2024 สามารถสืบต่อเวลาในการลงทะเบียนจนถึงวันที่ 4 ตุลานะคะเนาะ ที่จะให้ ที่สโมสรมหาวิทยาลัยแห่งชาตินะคะ ในวงเล็บนะพี่น้อง มหาวิทยาลัยดงโดกเนาะ ถ้าเลยกำหนดแล้วก็ถือว่าสละสิทธิ์นะคะเนาะ ก็คือทางรัฐบาลเพิ่นได้ขยายเวลา เพื่อให้นักศึกษาได้ไปลงทะเบียนลงชื่อเรียนต่อนะคะ ถึงวันที่ 4 ตุลานะพี่น้องเนาะ แต่ใดๆ ก็แล้วแต่พี่น้อง สำหรับนักเรียนนักศึกษาเฮาเนาะ ผู้ใดที่ว่าสอบได้หรือว่าบ่ได้ เฮาก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดเรียนเก่งแหน่บ่เก่งแหน่นะคะเนาะ กะคือแบบรู้สึกว่าแจ้งการนี้น่าจะออกมาสองรอบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สองรอบ จำได้ก็คือสะหวันมีฉบับหนึ่งเนาะ ตอนนี้มานครหลวงเวียงจันทน์นะคะเนาะ คือเป็นหยังนักเรียนจึงลดน้อยลง เป็นหยังจึงบ่ค่อยอยากมีคนศึกษาเรียนต่อ บุคลากรของลาวรู้สึกว่ามันจะลดน้อยลงนะคะ สาเหตุก็ย้อนหยัง ย้อนว่าเราไม่มีทุนเนาะ พ่อแม่บ่สามารถส่งลูกเรียนต่อได้ เนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจการเงินนะคะเนาะ บางคนนะคะ พ่อแม่ขายงัวขายควายส่งลูกเรียนต่อนะคะ มีไฮ่มีนาก็ส่งลูกเรียนต่อ ความหวังเพื่อที่จะให้ลูกได้เรียนจบ แล้วมีอนาคตที่ดี ได้มีงานดีๆ เฮ็ดนะคะเนาะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจะตรงกันข้ามซะเหลือเกินเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าเมื่อเรียนจบไปแล้ว จบไปแล้วนะคะ ในลาวของเราไม่มีงานที่จะรองรับเนาะ บ่มีงานให้เฮ็ดต่อเนาะ คือต้องข้ามมาเป็นแรงงานของฝั่งไทยเหมือนเดิม ถึงจะเรียนสูงส่ำใด จบออกมาเงินเดือนล้านปลาย 2 ล้าน 5 มันบ่พอกินพี่น้องนะคะ คือบางคนก็สิบอกว่าเรียนไปก็เสียเวลา เสียเงินซื่อๆ นะคะเนาะ เรียน 3-4 ปี เสียเวลาไปเท่าใดแล้ว แล้วถ้าเฮามาเฮ็ดงานฝั่งไทย 3-4 ปี เอ้า เรามีเงินเยอะแค่ไหนแล้วนะคะเนาะ ที่ลาวของเราไม่มีงานรองรับเนาะ เรียนจบมากะ บางคนก็ออกมาเตะฝุ่นซื่อๆ เนาะคะเนาะ เสียเวลา เสียเงินพร้อมเนาะ บางคนเรียนจบมากว่าจะได้ตัวเลขเป็นพนักงานรัฐ ก็โดน โดนแฮงพี่น้อง บางคนก็อาจจะบ่ได้เลยก็มี ออกมาเตะฝุ่น ข้ามมาเฮ็ดงานฝั่งไทย มาขายแรงแลกเงินนะคะ บางคนเขาก็คิดจั่งซั้น <laughs> ตัวแอดก็คือกัน บ่ได้เรียนต่อ เพราะว่าเราไม่มีกำลังทรัพย์นะคะเนาะ บ่มีกำลังทรัพย์ ค่าเล่า ค่าเรียน ค่าจ้างเขานี่รู้สึกว่าแพงซะเหลือเกินนะคะ และเราจ่ายแพงแล้ว เราไม่รู้ว่าเราจะเรียนได้บ่เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าออกมาหาเงินเป็นแม่ค้าชาวขายก็บ่ตายคือกันเนาะ ได้เงินคือกันนะคะเนาะ บุคลากรรู้สึกว่าลดน้อยถอยลงนะคะ เพราะว่านักเรียนเขาบ่อยากเรียนต่อเนาะ เรียนมาก็บ่ได้เงินเดือนก็บ่พอกินพี่น้องเนาะ แล้วก็คือแบบ สาวน้อยไปหาข้อมูลมาได้ประมาณสี่ห้าสาเหตุที่นักเรียนเฮาที่ว่าจบ ม.ปลายมาแล้วก็บ่อยากเรียนต่อนะพี่น้องเนาะ มาฟังเบิ่งว่ามันเป็นไปได้บ่เนาะ อันดับหนึ่งก็คือปัญหาเศรษฐกิจพี่น้อง ครอบครัวบ่สามารถส่งเสียให้เรียนต่อได้นะคะเนาะ สองก็คือปัญหาหลักสูตรการศึกษาที่บ่ตอบโจทย์กับยุคสมัยใหม่เนาะ สามพี่น้อง ปัญหาวุฒิการศึกษาที่บ่สามารถการันตีอาชีพที่มั่นคงและรายได้ที่เพียงพอนะคะเนาะ สี่พี่น้อง ปัญหาค่านิยมใหม่ในกลุ่มวัยรุ่น จับกลุ่มกันบ่อยากเรียนต่อเนาะ ห้าก็คือ มีอาชีพใหม่ที่เกิดขึ้นโดยบ่ต้องพึ่งพาวุฒิการศึกษา นั่นไงพี่น้องเนาะ ห้าสาเหตุที่นักเรียนนักศึกษาที่จบใหม่ของเฮาบ่อยากเรียนต่อนะคะเนาะ และระบบการเรียนการศึกษาของเฮาเนี่ย มันสำคัญเด้พี่น้องเนาะ ควรจะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุคสมัยใหม่ได้แล้วเนาะ คือระบบการเรียนแบบยังอยู่เก่า บ่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยเนาะ มันล้าหลังเนาะพี่น้องเนาะ มันล้าหลัง เฮาควรจะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ให้มันทันสมัยหลายขึ้นเนาะ เรียนจบมาบ่มี บ่อยากเว้าข้อนี้เลย คือแบบลูกหลานประชาชนคนธรรมดาน่ะ ถึงสิเรียนเก่งส่ำใด เฮาบ่มีกำลังทรัพย์ บ่สามารถส่งลูกเรียนต่อได้ อันนี้ก็เป็นปัญหาใหญ่คือกันพี่น้องเนาะ ประมาณนี้นะคะ สาวน้อยเนาะ บางคนก็ส่งลูกเรียนแบบขายงัวขายควายขายที่ดินเนาะ เพื่อฝากความหวังไว้กับลูกนะคะ คือบางคนก็แบบบ่อยากเรียนต่อเนาะ เพราะว่าพ่อแม่ขายควายขายงัวส่งไป เฮาเรียนจบไปบ่มีงานรองรับ ได้เงินเดือนบ่พอกิน ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนะคะเนาะ สำหรับที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวล พี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ นะคะเนาะ ตรงใดขาดตกบกพร่องฝากพี่น้องเพิ่มเติมให้นำนะคะเนาะ สำหรับแจ้งการอาจจะอ่านแบบติดๆ ขัดๆ จักหน่อย พี่น้องขออภัยนำนะคะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้พี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคือเก่านะคะเนาะ สวัสดีค่ะ